Big Start สตาร์ทความคิดเป็นนวัตกรรมสู่การลงมือทำที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ครับนวัตกรรมของเราเกี่ยวข้องกับการช้อปปิ้งน่าน่าจะถูกใจสาวๆหลายคนนะครับที่ชอบช้อปปิ้งแต่การช้อปปิ้งรูปแบบนี้เป็นรูปแบบใหม่ครับที่ไม่ต้องไปถึงห้าง ประหยัดการเดินทางนะครับ เข้าเว็บไปเลยครับน่าแต่เข้าเว็บช็อปแบบเดิมๆมันธรรมดาไปครับ นี่เป็นห้างเสมือนจริงนะครับสามมิติครับโน่ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้นครับ ก็เข้าไปในเบราว์เซอร์ปกติที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตกันนี่แหละฮะ แต่ห้างตรงนี้ครับ เปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ จากภาพที่เป็น สอง มิติธรรมดา เป็นห้างจำลองเหมือนจริงครับ ให้เราเป็นอวตารน่ามีตัวการ์ตูนตัวหนึ่งที่เป็นเรา แล้วเราก็ ล่องลอยครับน่าเดินเข้าไปในห้างสามมิติเสมือนจริง ไปเจอร้านนี้ก็เข้าไปดูไปช้อปปิ้งได้ โอ้โหครับ ตอนนี้นะครับมีทั้งธนาคารนะครับ มีทั้งโอ้ห้างร้านหลายอันนะครับเมเจอร์อะร้านหนังสือก็มีนะครับนานมีบุ๊กอย่างนี้เจมาร์ทก็มีอยู่ในนั่นครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดตามนะครับ search ชื่อนี้เลยครับ UberMall นะ ห้างรูปแบบใหม่เป็น สาม มิติครับโอ้ไอเดียของคนไทยทำให้การช้อปปิ้งของเราเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น ใครที่ชอบแบบ สาม มิติแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ UberMall ใครชื่นชอบนวัตกรรมตัวนี้สามารถกด Big Vote กดไลค์ได้เลยครับ